สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องเจ้า YouTube รากา เอฟ ซี ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวรถไถซิ่งครับ กราบสวัสดีไปยังแฟนเพจบ่าวรถไถกันล้านนะครับผม อ่ะ คลิปนี้อยู่กับเจ้ารถหยอฟางครับ โอ๊ตเจริญกับช่าง เครื่องอัดจอห์นเดีย สามสี่สอง บริการหยอก้อนละสิบห้าบาทครับผม ประเภทว่าให้ลูกกับเมียมาแบกเอา ขั้นสิให้ ทีมงานแบกให้นี่ก้อนละเศร้าบาทว่าท่านว่าอีพอแล้วว่าเอาไว้เทไว้ให้หิมทางแลดยางพุ่นละนะครับ เอา โอ้ยก้อนมาตรฐานดีขนาดครับตกปกปกปกลงมา ประเภทว่าเพียงหนาๆนี่ไหลออกวันขี่สร้างพี่น้องเอ้ย เอาสำหรับเจ้ารถย่อฟางตีนตะขาบ ย่อดีว่าขนาด ข้าวเดียวครับสิบห้าบาทเฮียปกเล็กปกเล็กลงมา เอา เฟื่องหน้าหนาครับข้าวหน้าปี ข้าวเบาหน้าปีครับ หกเจ็ดข้าวเหนียว ข้าวเหนียวดอ บ้านเฮา โอ้ยเฟื่องแม่ เอา สับต่อ โอ้ เอา เจ้าเข้าไปอีพ่อเจ้า ให้ว่าข้าวเดียวถีบข้าวเดียวถีบครับ อ๋อบ่ค่อยมีความรู้ครับรถแนวนี้มัน อวยลงมาทางนี้ได้บ่ แต่ว่าปากมันอยู่ทางผุนได้แท็กมันสิบ่ปีนกระแทบ่คันอวยมาทางนี้ เดี๋ยวต้องรอเบิ่งครับว่าอีพอแล้วอวยได้อยู่บ่ แต่ว่าสูสีนะน่าสิพอดีแท็กอยู่นะ คันอวยลงมาไล่นี่
น่าจะบ่ได้กันครับได้
บ่ได้เว้ย
บ่ได้ยังว่าแถมมันอยู่หลาย
เอาเอาแล้วสิลองอยู่จักแล้วหมุนโตอยู่ ว่าแท็กไตกันแท้ได้อยู่นะ
โอ้โหใหญ่ไม่รถ
นั่นดิ ว้าขนาดบ่มีรถ เว้ย โอ้สุดยอดครับ อัดได้คู่ทางอัดบ่ได้ทางลาดยาง อ่า อ่าน โอ้ห่วยเขาแม่นตีรอบซ้ำนี่อัดมันสิบ่ไหววะยังบ่เว้ย ปุ้ยนี่แหละเนาะมันยังขากเนาะ ก้อนเฟืองสิบ่ถีบขามคู่ก็แท้ไปพุ่นบ่
หัว ผมว่าครับ น้อย
แดกก่อนแล้วแล้วว่าซั่น คนละเจ้าบ่ โอ้ให้ขังกันกับแม่น ปาติโถ <laughs>
นั่งงานเลย พี่กายครับ
สวัสดีครับผม
ครับ ไม่กลัวอ่ะ อ่า สี่สิบแปดก่อน เอโอ หัวเดียวอ่ะหัวเดียว สอง คู่แรก คู่แรก หัวเดียวหัวเดียว สอง ต้นมาโอ้ยนะ แค่ ท่านนั่น ครับท่านท่านท่าน แม่ครับ ประมาณนี้แม่มันกำลังมาเนี่ย ที่เขาเกิดก็เงียบแล้วก็นั่งเขาลง โทษน้ำอยู่หลายก็เลยเฮ็ดก็แล้วท่านเนาะก็แล้วท่านทำก็เลยไม่เพิ่นก่อน ในการเนี่ยโกง เรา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  ตามตามมานี่ดิก็ถูกกันอย่างน้อยฮะ ไปไปไปว่าพูดได้เรื่องเรื่องปั๊ม เรื่องปั๊มก็เรื่องนั้นมาเปิดก็เดี๋ยว เรื่องแบบนี้ไป
โอ้ เต็งก่อนเพียงไร โอ้ไปตัวพุ่นสิเด้อุ้มเลยบานเนาะ
เออว่ามันเกี่ยว เด็กคนว่า มากอยู่อาจารย์เนี่ย
มักอยู่แต่ว่ามันไปบ่ได้บ้านเฮา บ่ลม
มากของผู้ว่าเอง
<laughs> เออ
โอ้ไปเจ๊ก็หมดแล้ว
ว้ายใส่เสื้อกล้ามเนาะล้อๆถอดเสื้อก็ได้อยู่นะเว้ย
อาจารย์ ช่วงนี้ก็แบบว่าไม่เยอะ วิ่งดี
อ้าวสิแบกก็ได้บานแล้วว่าท่าน อ้าวเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปแบกครับ